สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาอีกทีกับรายการเรื่องของพ่อลูกชวนคุย
ค่ะสวัสดีครับเช่นกันนะครับ
นะครับ สวัสดีนะครับ เรื่องของการสร้างเครือข่าย นะครับ
อืม
แล้วก็ความสำคัญของลูกค้าแล้วกัน
อืม
เราให้ความสำคัญของลูกค้าเนี่ยที่เข้าใจมาคือเราให้ความสำคัญลูกค้าเป็นหลักมาก
อืม
นะครับ แล้วก็อยากจะมารู้ว่าเราจะแบ่งปัน อะไรบ้างให้กับลูกค้าบ้างในปีหน้าก็คือ 2025 ครับ
ป้ามีความคิดว่าในปีหน้าที่เราจะทำธุรกิจกันเนี่ยนะครับ
ครับ
รูปแบบของธุรกิจเนี่ยเราควรจะเพิ่ม
อืม
ไม่ควรจะทำเท่าเดิม
ครับ
นะครับทีนี้รูปแบบที่เราจะทำเพิ่มไปเนี่ยเราก็จะย้อนกลับไปอีกแล้ว
อืม
เพราะว่าบริษัทเราอ่ะมีคำว่า Family ตอนนี้เราก็ควรจะเอา Family ภายในเนี่ยออกไปสู่ภายนอก
อืม
โดยการที่เอาลูกค้าของเราทั้งหมดเนี่ยมาเป็นอยู่ในครอบครัวของเรา
อืมครับ
นะครับรูปแบบของการทำงานของเราก็จะอบอุ่นดูแล้วอบอุ่นขึ้น
ครับ
นะโดยการที่เราอ่ะมีโครงการว่าเราอ่ะจะใช้ชื่อโครงการของเราเนี่ยว่าบ้านเหล็ก
โอเคก็ด้วยคำว่าบ้านก็มีความอบอุ่น
นะครับ อ่า
แล้วก็เป็นเหล็กก็คือเราทำเรื่องโลหะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่พอเราเป็นบ้านเหล็กเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็วางแผนกันว่า
อืม
ลูกค้าที่ดีของเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจังหวัดละหนึ่งคน
อืม อืม
แล้วเราก็แต่งตั้งเขาเนี่ยให้เป็นอยู่ในบ้านเหล็กในโครงการของเรา
อืม
แล้วก็ให้เขาเนี่ยนะครับผลักดันเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยหลุดจากคำว่าโรงรีดนะครับ
เพราะปกติตอนนี้ลูกค้าเราเป็นหลักก็คือเป็นโรงรีด
ใช่
เขาก็คือจะซื้อม้วนไปเนี่ยแล้วก็ไปรีดหลังคาขาย
อ่า ไปรีดหลังคาขายครับ
แต่วันนี้เราพยายามที่จะทำให้เขาเป็นมากกว่าโรงรีด
ใช่เพราะว่า
อ๋อแล้ว
เราสำรวจการตลาดมาแล้วเนี่ยในช่วงระยะเวลาช่วงหลังหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราสำรวจว่าหนึ่งโรงรีดเนี่ยมันเริ่มจะมีผลกำไรอะที่กลับมาเลี้ยงดูพวกเขาอะ
อืม
น้อยลง เพราะว่าโรงรีดเยอะเกินไป
อืม โอ้แข่งขันสูง
และแข่งขันกันสูง
โอ้
สุดท้ายเขาก็จะต้องไปลดค่าไปลดกำไรของเขา
อ๋อ
เพื่อเกิดการแข่งขันในการขายหลังคา
อ๋อครับครับ
เราก็เลยมองว่าอย่างนี้เขาจะอยู่ไม่ได้
อืม
ทีนี้เราก็เลยเกิดโครงการบ้านเหล็กขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยขยับสูงขึ้นจากโรงรีด ให้เป็นศูนย์กระจายสินค้าในจังหวัด
อืม ก็เป็นมากกว่าแค่เรื่องหลังคา
ใช่
นะครับก็คือที่เราบอกว่าเราจะพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องของก่อสร้างด้วยโลหะ
อ่า
ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือต้องมาจากลูกค้าเรา
อ่า ใช่
จากเครือข่ายเราต้องเข้าใจร่วมกันก่อน
จากเครือข่าย อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็แชมป์ก็จะเห็นว่าทีมงานของเราวันนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็จะเริ่มเข้ามาเรียนรู้กันแล้วว่าบ้านเหล็กคืออะไร
อืม
บ้านเหล็กคือการที่ทำให้โครงสร้างของธุรกิจเขาอะใหญ่ขึ้น
ครับ
ให้เขาโฟกัสว่า การก่อสร้างด้วยเหล็กอะหลังคาเป็นแค่หนึ่งส่วน
อืมจริงครับ
ของ15ส่วน ที่พวกเราอะทำการบ้านกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงรีดที่มาเป็นบ้านเหล็กเราเนี่ย
อ่าจริงครับ อืม
ก็จะมีธุรกิจมีอยู่สองขา
ครับ
ขาหนึ่งเนี่ยให้เขาไป supply วัตถุดิบอะแทนเราในจังหวัดของเขา
อืมอ๋อเราเปิดโอกาสให้เขาเรียกว่าคือคุณอย่าขายแค่หลังคา
ใช่
คุณซื้อม้วนมาไปขายม้วนด้วย
ไปสร้างเครือข่ายของเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเพราะเราก็เรียกว่าให้โอกาสเขาในการบริการในหรือบริหารในพื้นที่เขาเลย
ใช่
อืม
แล้วพอเขาทำบ้านเหล็กในการขายวัตถุดิบลงไปในจังหวัดเขาได้เนี่ย
ครับ
เขาก็จะเริ่มขายสินค้า15รายการ
อืม
ซึ่งบางคนน่ะเขาอาจจะมีอยู่แล้ว1รายการเป็นพื้นฐาน
อืม
ก็คือหลังคาแต่อีก14รายการน่ะเขาไม่มีเท่ากับบ้านเหล็กวันนี้เนี่ยขาหนึ่งคือขายวัตถุดิบ
ครับ อืม
อีกขาหนึ่งอ่ะคือขายสินค้าสำเร็จโดยที่เราอ่ะใช้แบรนด์ว่าม้าเหล็ก หยอดลงไปให้เขา
อืม ม้าเหล็กจะเป็นเรื่องของสินค้าที่แปรรูป
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจลงไปถ้าทุกคนทำได้อย่างเนี้ย ทุกคนก็จะมีการเติบโตมากกว่าหลังคาตัวเดียวเพราะมันมีทั้งหมด15รายการ
อืมก็ เหมือนกับว่าเราก็พยายามที่จะเรียกว่าช่วยคู่ค้าเรากระจายความเสี่ยง เปิดโอกาสให้เขามีรายได้เพิ่ม ช่องทางรายได้เพิ่มใหม่ๆโด่ยผ่านเรื่องของโครงการบ้านเหล็กของเรา
อ่า ใช ใช่ใช่
อันนี้คือจุดประสงค์ของ New Network ที่เราอยากจะทำแล้วก็เป็น
อ่า ครับ ครับ
business model ใหม่ที่อยากจะแชร์กับเครือข่ายเรา
ใช่